โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาลุยกันต่อเลยนะครับผมเพราะว่ามันเปิดให้เล่นแล้วนะครับโอ้โหรอตั้งสองวันเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเข้ามาลุยด้านล่างนะครับต่อจากครั้งก่อนเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการลุยตรงนี้ไปก่อนนะเพราะว่าตอนแรกผมได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไม่สนใจตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับอยากรู้ว่าด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นอะไรนะครับ เก็บมันก่อน ตอนนี้ผมใส่ชุดสีเหลืองนะครับเป็นชุดป้องกันสารเคมีโดยเฉพาะเลยนะครับผมโอ๊ย ทำไมยังโดนวะสงสัยเป็นน้ำกรดนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมลองพิสูจน์ดูก่อน อ่าเอ้ย ไอ้เมือก โอ้ยผมโดนพิษอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเตรียมมาเยอะไหมเนี่ยโอ้เตรียมมายี่สิบเออสี่สิบน่าจะได้อยู่เดี๋ยว ต้องดูชุดก่อนโอ้โหชุดก็รู้สึกว่าจะมีพังเล็กน้อยนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป ปิดตรงนี้ก่อน กันทางนี้ที่ไล่นะครับ ยิงอันนี้ก่อน โอเคเก็บเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ปกติเราขึ้นตรงนี้ได้ไหม ถ้าทางน่าจะลุยแล้วแล้วมันก็เข้าไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องย้อนกลับมาตรงนี้อ่ะตรงนี้ขึ้นได้นะครับแสดงว่ามันจะสลับที่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นฝั่งด้านในก่อนเลยก็แล้วกันนะครับตัวนี้ปิดตอนแรกเรามาทางนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปฝั่งนู้นนะครับต้อง โอ้ ชุดตัวนี้มันป้องกันรังสีได้นะครับผมโอ้โหดีใจจังเลย เดี๋ยวไอ้ ไอ้ตัวนี้โผล่มาจังเลยเนี่ย มาเด็ มาเด็มาเด็เข้ามาเด็ เข้ามาเด็ ถอยตั้งหลักนิดนึงแล้วยิงสวนเข้าไปเดี๋ยวต้องเก็บข้างในนี้ก่อน อุ้ยไอ้ตัวนี้มีสองตัว ว่าชุดพังไม่ได้กลัวอะไรนะครับตอนนี้ เพราะว่าชีวิตเรามันก็ มียาปั๊มอยู่แล้วนะครับกลัวอย่างเดียวก็คือชุดพัง ผมจะยังไม่สำรวจของนะเดี๋ยวขอไปดูด้านบนก่อนว่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุยด้านบนกันก่อนเลยนะครับขึ้นมาฝั่งนี้โอเคชุดดีหน่อยนะครับที่ป้องกันสารได้นะครับเฮ้ย แต่ไม่ป้องกันพิษเลยทีเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องรอมันลดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวนี้ก่อน ลดลงไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรยังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเปิดประตูฝั่งนี้ก่อน โอเคเปิดฝั่งนี้นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงโอ้มันตันนี่หว่า ตรงนี้ก็ปิดนะครับตรงนี้ก็ปิดต้องมาฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะขอมาฝั่งนี้ก่อน เก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เก็บซอมบี้พวกนี้ก่อน โอเค อ่า น่าจะ เดี๋ยว นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยเผื่อมียานะครับ โอเค ได้แผนที่นะครับ กระจกด้วยนะครับ เก็บไว้ด้วย จริงกระจกผม เอ่อ ไอตัวนั้นผมครบแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้ แต่เผื่อเราจะไปสร้างกล่องนะครับ สร้างกล่อง ผมใช้ไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ต้องมาฝั่งนี้ ดูก่อน ดูก่อนว่าล็อกไหม อุ้ย มันตันอะ แสดงว่าไปไม่ได้นะครับ เราต้องเก็บไปฝั่งนี้ก่อน อุ้ย อื้อหือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว เอ่อ ผมจะลองใช้ปืนตัวนี้ดูนะ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะสัก สองถึงสาม นัดได้นะ แต่ระยะยิงมันสั้นไปหน่อยนะครับ โอเค น่าจะได้ โอ้ ผมรู้เงียบ ผมไม่เอาปืนตัวนี้มาก็ดีนะ มีกล่องทหารด้วยนะครับ อ่า นี่ไง ได้ปั๊มน้ำมาละ ตัวนี้ต้องเก็บไว้ด้วยนะพวกนี้ ปั๊มน้ำผมตอนแรกผมมีสองอัน ผมลืมปั๊ม คลิปก่อนหน้านี้ผมลืมปั๊มนะครับ โอเค เดี๋ยว ตรงนี้เปิดทางไว้ก่อน เราน่าจะเข้าไปลุยฝั่งด้านบนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปืนตัวนี้ก่อน อ่า ตรงนั้นเราเปิดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเข้ามาที่ตรงนี้ ขึ้นไปก่อน ทีนี้แหละผมจะหลบไอ้พวกนั้นก่อนนะครับ ผมจะไม่เก็บจนกว่าผมจะผ่านช่องนี้ไปนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว อ้าว เฮ้ย มันมาคนละที่กันนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน ตรงนี้เปิดไม่ได้ ตรงนี้เปิดได้นะครับ ต้องเก็บมันก่อน โอเค ตรงนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เปิดไม่ได้นะ ผมต้องมาทางนี้ นี่นี่ด้วยนะครับ เข้าไปใกล้มันสิ ให้มันเดินออกมา โอเค เรียบร้อย เอ่อ ตรงนี้มีของ ลองดูก่อนว่าเป็นอะไร อ่า เอ้ย ไม่ได้ตัวนี้ว่ะ เป็นกล่องนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ตัวนี้ต้องเก็บไว้ ตัวนี้ใส่ตรงนี้ไว้ กินน้ำก่อน กินพืชด้วย ยาต้านพิษสักนิดหน่อยก็ดี โอเค เปิดประตูฝั่งนี้นะครับ อุ๊ย เฮ้ยผมไม่เป็นไรว่ะลืมไปว่าผมมีไอตัวกันพิษนะครับ เรียบร้อย หัวขาดเลยทีเดียว ตัวนี้ได้อะไรมาวะเนี่ย ได้ผ้านะไม่ดีเท่าไหร่ ของผมเต็มอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนเผื่อเก็บอะไรได้บ้างเพราะว่าเรามาได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราลงไปแล้วมันก็จะขึ้นมาไม่ได้เลย อ่าตรงนี้ ต้องเปิดก่อน โอเคได้กล่องกับแผนที่นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับตรงนั้นผมเปิดแล้ว ฝั่งนี้ เนี่ยมันชอบเล็งไปที่ตัวอื่นนะครับ ดูโอเคยังลดมาไม่ถึงครึ่งนะครับน่าจะใช้ได้อยู่ อุ๊ย เดี๋ยวดิเฮ้ย อุ้ย มันเหยียบไม่ได้อะไอ้ตัวเนี้ย โหหลบก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้องมาฝั่งนี้นะครับ เปิดประตู เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวชอบซุ่ม อุ้ยยิงยากจังเลย โอเคมันจะมีห้องควบคุมอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเปิดดูตรงนี้ก่อน ได้ปั๊มน้ำมาอีกแล้วนะครับผมปั๊มน้ำค้อนค้อนนี่ก็จำเป็นนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แลกกับตัวไหนดีวะเนี่ยแลกกับลูกปืนก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดตรงนี้เลยใช่ อ้าว อ๋อนี่ไง โอเคเปิดได้แล้ว แล้วก่อนไปตรงนี้มัน เข้าได้ไหมหรือต้องยิงนี้ปะ วิตกใจหมดเลยนึกว่า ลงไปด้านล่างแล้ว อันนี้เข้าไม่ได้นะตรงนี้ นี่ก็เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอีกฝั่งหนึ่งก่อน น่าจะเปิดได้ประตูก็เปิดไม่ได้นะครับโอ้โหมีแค่เนี้ย น้อยจัง เอ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมน่าจะหมดแล้วเพราะว่ามันไม่ให้เข้าเลยนะ โอเคเดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน โอเคแผ่นดินถล่มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะอ้าว อ้าวไอ้ตัวนี้มัน เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวเรา จะมาฝั่งนี้กันแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมอยากได้มากเลยก็คือไอ้ตรงนี้นะครับเป็น อ่าอะไรเนี่ยเป็นปูนนะครับปูนปูนซีเมนต์นะครับที่ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องอ่า ต้องไปรอทรายก่อนเพื่อสร้างปูนซีเมนต์นะครับ ที่แรกผมได้มาแล้วนะครับถุงสองถุงนะครับแต่ก็มาตายตรงที่ไหนสักแห่งในแถวนี้นะครับ <laughs> มาตายก็เลยไม่ได้นะครับก็เลยหายของหายหมดเลย อุ๊ย อือหือ เดี๋ยว save ตัวเองนิดนึงนะครับ นี่ เติมยาของตรงนี้ บังเข้าไม่ได้ อุ๊ย เรียบร้อย ไอ้ตรงนั้นมันตันหรือเปล่าเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปหรือเปล่า ขอไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องสำรวจให้หมดนะครับ ฝั่งนี้ โอเค นิดนึงก็ยังเอานะครับ นิดนึงก็ยังดี โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ขอนิดนึง ขอเปิดกล่องนิดนึงนะ โอเค เห็นไหม ตอนนี้ผมได้แผนที่มาแล้วนะครับ อย่างน้อยเราก็สามารถเพิ่มอัปเกรดได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาฝั่งนี้แทนก็แล้วกัน แล้วก็เลยไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต้องดูก่อนตรงนี้ เอ่อ มันจะมีอีกที่หนึ่งอ่ะที่ยังไม่ถล่มนี่ อ่า เจอแล้วนะครับผม เจอแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้กันเลย โอเค ผมขึ้นมาแล้ว ไอ้ที่มันยังเหมือนที่เดิมๆว่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องไปฝั่งนี้ก่อน อ๋อ ใช่แล้วนะครับ ตรงนี้มันก็คือจุดแรกนะครับ จุดที่ผมมาครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวขอยิงตรงนี้ก่อน อย่างน้อยก็ขอฟาร์มไปเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ โอเค ตายแล้ว ตายไหม ตาย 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 เฮ้ย ซอมบี้ กลัวชุดพังไม่ใช่หรอ โอเค เรียบร้อย เอาปืน ปืน ปืน ปืนจ๋าอยู่ไหน โอเค อยู่นี่ อ่า ตรงนี้มีกล่อง เดี๋ยวขอเปิดก่อน อย่างน้อยก็ขอลุยให้หมดเลยก็แล้วกัน อ่า เสียงอะไรชิบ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 เนี่ย เปิดตรงนี้ โอเค มี มี เอ่อ ซอมบี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง เรียบร้อยยิง อ่า เดี๋ยวผมจะขอมาฝั่งด้านบนก่อนเลยนะครับ โอเค ยิงไปตัวหนึ่ง ตัวนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ได้ เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ อุ๊ย อือหือ อุ๊ย เกือบโดน โอเค ตรงนี้มีรังด้วยนะครับ โอเค น่าจะหมดละ ตัวนี้เปิด อุ๊ย ตัวนี้เปิดไม่ได้ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ เดี๋ยว ต้องเซฟตัวเอง เอาปืนเข้ามา เปิดไม่ได้สองที่เลยนะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะเข้ามาฝั่งนี้ อุ๊ย ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถอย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  โอเคยิงเรียบร้อย ต้องเปิดตรงนี้ก่อน เออได้มาเยอะเลยได้บุหรี่ได้ไอตัวนี้เดี๋ยวแทน เออไอตัวนี้เข้าไป เราจะไปอีกฝั่งนึง ชึบ เปิดเข้ามาก็ไม่เจออะไรเลย ตรงนี้ล่ะอุ๊ย ไอตัวนี้อันตราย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  เดี๋ยวต้องยิงภายนอกนะครับอย่าเข้าไปเด็ดขาดเลยจริงๆชุดผมก็เอ่อน่าจะป้องกันได้นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะป้องกันไม่ได้เลยยิงข้างนอกดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ ลดการสูญเสียของชุดด้วย โอเคน่าจะหมดแล้ว อ่าได้มาอีกแล้วนะครับได้มาหกชิ้นเลยทีเดียวนะครับนาฬิกาก็ถ้าเก็บไปก็ไปแยกชิ้นส่วนได้นะครับ ตัวนี้ยิงก่อน เอาดิเอาดิเอาดิทันไหมล่ะ เอาตัวนี้ผมจะไม่เอา เดี๋ยวมาเปิดตัวนี้ก่อนเออเออเดี๋ยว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 มาไงเนี่ย ยิงเข้าไป ถอยถอยถอยยิงเข้าไปอีก เพราะว่าได้ชุดเทพๆมาละ ตอนแรกก็กังวลนะครับกลัวไม่กล้าใช้นะครับไม่กล้าใช้เพราะว่ากลัวมันจะหมดนะครับเพราะว่าได้แค่ชิ้นเดียวเองนะครับน่าจะหมดแล้วตรงนี้โอเคเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันก่อนแต่จริงๆเราสามารถทำให้เราไม่ตายได้นะแต่ว่าถ้ามันมีซอมบี้ที่เราตีตายภายในครั้งเดียวครับเราก็จะค้างเลยนะผมถึงไม่ชอบใช้ตัวนั้นนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่สนุกนะครับให้เราเหมือนเป็นเทพลุยไปอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปฝั่งด้านบนนะเพราะว่าหมดแล้วนะครับผม โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวนะ ขอดูภารกิจฝั่งนี้ก่อนนะครับ น่าจะมีอะไรให้คุยอ่ะนี่ไง ตัวนี้อะไรเนี่ยเออจำได้ละตรงนี้มัน นี่ไงผมสามารถรับเละได้แล้วของเต็ม <laughs> ของเต็มเดี๋ยวนะผมต้องเอา ของบางส่วนนะครับเข้าไปเก็บไว้ ที่กล่องฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไอตัวเครื่องยนต์เราได้แล้วเดี๋ยวเก็บไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะลองไปดูกุญแจที่ว่ามันเป็นอะไรบ้าง คีย์การ์ดหรือเปล่า โอเครับภารกิจนะครับ เสร็จสิ้นแล้วก็รับไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตอนนั้น คลิปเมื่อกี้นี่ผมเพิ่มแผนที่ไปซะเยอะเลยใช่ น่าจะได้อะไรไปอ่านี่ไงได้ละ โอเคมาอยู่ที่เลเวลหกนะครับ เลเวลหก ตอนนี้ การจัดส่งนะครับการจัดส่งจริงๆเราสามารถทำได้เลย โดยไปการจัดส่งของภารกิจของ ใครวะนี่ไง ภารกิจของตัวนี้นะ แล้วเราก็ไอ้นี่ได้เลย แต่ว่าวิธีทางลัดนะครับก็คือ เอ่อ เพิ่มแผนที่เอาเลยดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่าเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนดิ โอ้โห ได้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อกี้เท่าไหร่ สี่สิบ ใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะอีกนานนะครับ ตัวนี้เป็นอะไร เอ่อ ผมจำได้ว่าผมได้แล้วนะ skin ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย skin มอเตอร์ไซค์ลูกลายเนี่ย แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าสองไอตัวนี้มัน มันจะต้องไป เอ้ย ตัวนี้มัน สว่านใช้มือใช้อุปกรณ์ในการสกัดไทเทเนียม น่าจะเป็น อุปกรณ์สกัดไทเทเนียม ไทเทเนียม เอ้ย ไทเทเนียมมันเป็นไอตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนนะครับ เอ่อ ไอไทเทเนียมมันน่าจะเป็นตัวไอ้ขาวๆหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มันใช้ประดิษฐ์ตัวไหนวะ อันนี้ไงนี่ไง แท่งสแตนอลลอย ไม่ใช่เนี่ยวะ นี่ป่ะ อันนี้ไง ไทเทเนียมแท่งนะครับ ผมทำมาจากวัสดุเหล็กอลลอยนะครับ อ่า ใช่ด้วยนะครับ น่าจะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับผม น่าจะใช้ขุดเจาะไอ้ตัวนี้ แต่ไม่รู้ขุดตรงไหน เดี๋ยวผมต้อง เล่น ผมต้องไปเพิ่มอัพมันให้ได้ตัวนี้มาก่อนนะครับ มันน่าจะต้องเอาไปขุดที่ไหนสักแห่งนี้นะครับ แต่ว่าพวกนี้มันเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องผ่านจัดส่งให้ครบเลเวลยี่สิบก่อนนะครับ สงสัยต้องกลับมาใช้วิธี จริงๆผมก็ใช้อยู่สองแบบนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเกม Guardian แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ มอดนะครับผม แต่ส่วนมากที่จะใช้ง่ายสุดนะครับ ที่ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมเล่นใน พี ซี นะครับ ก็คือ เกม Guardian นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับภารกิจของคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในครั้งหน้า สำหรับคลิปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ